สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับคลิปนี้นะครับพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 9 นะครับพฤษภาคม 2568 นะครับก็ ตรงกับวันศุกร์เนาะนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพืชมงคลด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้เป็นวันดีแนวทางเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ก็แนวทางของเรานะครับก็ยังเดินนะครับไม่เต็มที่นะครับเนาะใน มาก็มาเด่นรองนะครับเนาะตัวเจาะก็ยังไม่มานะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับอย่างงวดล่าสุดนั้นแนวทางก็หลุดนะครับ เน้น 90 นะครับเข้ามา 08 นะครับพี่ๆ ผลที่ออกนะครับเลขชุด 6 ตัวเนาะ870827 นะครับ87 เลขล่างชุด 6 ตัว 08 เลขล่างชุด 4 ตัว 3 ตัว 827 เนาะของเราเด่นตารางเนี่ยมาแค่เลข 0 นะครับพี่ๆมาแค่เลข 0 เนาะ เลข 0 กับเลข 2 นะครับเนี่ย ก็เน้น 9242 นะครับแต่เข้ามา 27 นะครับในงวดล่าสุดเนาะก็ต้อง ขอโทษพี่ๆทุกท่านที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับ ส่วนในงวดวันที่ 9 นะครับเนาะท่านใดที่เข้ามาติดตามวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลข 6 เลข 2 เลข 0 นะครับ เลข 9 เลข 7 นะครับพี่ๆแล้วก็เลข 3 นะครับ2 3 7 6 9 0 นะครับ เด่นวันนี้นะครับพี่ๆ เด่นวันนี้ผมให้ไปที่เลข 6 กับ เลข 0 นะครับ 6 กับ 0 นะครับ เด่น 6 กับเด่น 0 นะครับพี่ๆก็จะมีในที่ 62 นะครับ 67 69 นะครับ 02 03 07 นะครับผม3ตัวนะครับให้ไปที่3ตัวเนี่ยผมให้เป็นตัวเด่นก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะ260นะครับ260 260แล้วก็069นะครับ 62เนาะ07นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะจะเป็นที่62 69กับ07นะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับผมวันที่9เนาะวันศุกร์นะครับ วิ่งรูดเม็ดเดียวนะครับงวดนี้ผมให้ไปที่เลข6นะครับผมให้ไปที่เลข6เนาะท่านใดชื่นชอบนะครับก็ ขอให้เฮงปังๆก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอให้ทิ้งท้ายเนาะก่อนหยุด2วันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ทิ้งท้ายนะครับก็พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่นะครับสนใจ ที่จะเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดรับอีกทีนะครับเดี๋ยวจะแจ้งลงในช่องชุมชนนะครับแล้วก็ตรงคลิปด้วยเนาะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ไอ้งดรับก่อนนะครับพี่ๆเนาะงดรับก่อนนะครับเพราะว่าพี่ๆสมาชิกก็เริ่มเยอะนะครับพี่ๆเนาะก็เลย ต้องของงดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเดี๋ยวจะดึงเข้านะครับเนาะก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ